ไม่ไงก็หมายถึง
ไม่กลับไปดูซีรีส์ ซีรีส์อะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลย สวัสดีครับ
เจม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับผมพี่โม พี่โมไหน พี่โมน่ะเหรอเอาพี่โมให้มาเองอ่ะ เอาพี่ไม่มาให้ไม่มาเองอ่ะ
เยอะ
พี่แก้วดีครับ
ครับ
ฮัลโหล โอ้พี่
อะไร
มิม
ถ้าฉันใช้ memory ในการจำ
เข้ามาใกล้ไงไม่อยากมาเบียด
เยอะด้วย
เดี๋ยว
ได้เสร็จแล้วไม่ทัน ไปไม่ทันก็เลย
อ้าว หายไปไหน อ๋อนี่ไงเดี๋ยว ก็ว่ามันหายไปไหน
ไม่ครบใช่ไหม
ไม่ครบวงไม่ครบวง ไปละ